สวัสดีครับ มื้อนี้เรามาอยู่กับเซิร์ฟเวอร์ ห้าหนึ่งห้า ก่อนจะนอน อัปเดต อัปเดตพลัง เอส เอส อาร์ ตัวแรกคือ คือราชาทะเลลึก ราชาทะเลลึกเหลืออีกจักอิหยังก็ว่าเหลืออีกไอ้เดือนหน้าเนาะ เดือนหน้าไอ้นั่น เดือนหน้าเกียร์โล อีกสองเดือน สามสี่สิบสองบ่บ่ทันเว้ยก็สิมีประมาณร้อยยี่สิบใบ กับเพชรห้าหนึ่งสี่แปดห้าพันหนึ่งร้อยเพิ่งได้บางแรงๆนี่ได้ตอนการันตี การันตีโซนิกอีก ของข้อยบ่คิดยากดอกโซนิกนี่ เพราะว่าข้อยสิเอาอันนี้ ข้อยมีเคล็ดลับข้อย คัน คันได้โซนิกอีกเจ็ดมื้อมันก็สิได้ประมาณของสีฟ้า ข้อยสิเอาตัวอื่นมาแบก ให้ท่าท่าสู้ราชา คันมันได้เวลสามสิบเอ็ดบ่ก็สิเราอันนี้ <coughs> อันนี้ข้อยก็สิได้ อันนี้ข้อยก็สิได้ประมาณของสีฟ้า คันได้โจมตีความเร็วก็สิดีก็สิเน้นเป็นเซต เซตหยังเกาะเซตนักบวชมันสิเพิ่มความเร็วให้อีก ตอนนี้ก็พลังหนึ่งหมื่นเจ็ดพันสี่ร้อยห้าสิบสามก่อนสินอน อันนี้เพิ่งเล่นนี่สี่พันนี่ห้าพันนี่เพิ่งจะมาเล่นตอนหัวค่ำเลยนี่ อันนี้คือคนขอเป็นหมู่สเปน สเปนบ่แม่นบ่แม่นสเปน ตัวคิวเนาะสองหมื่นสามอันนี้คือข้อยคือคนที่เอาข้อยเข้ากิลด์แล้วข้อยสิมาเฮ็ดคลิปแยก รับของเต็มหมดแล้วสามสิบเพื่อนในกิลด์สองหมื่นสองสองหมื่นเจ็ดโอ้สองหมื่นเจ็ดนี่เขาเวลอะไรวะเวลยี่สิบหกเนาะเวลยี่สิบหกอันนี้เวลยี่สิบเจ็ดละได้วัคซีนแมน <laughs> แย่อยู่ได้ดาร์กชายอันนี้ก็แย่ วัคซีนแมนนี่ก็แต่เซิร์ฟแต่เซิร์ฟสี่หกหนึ่งข้อยก็ใช้วัคซีนแมนอยู่เดะสี่หกหนึ่งข้อย สี่หกหนึ่ง ตอนแรกข้อยสิไปแต่นั้นอยู่ดอก ว่าสิสร้างกิลด์ บ่สร้างดอก คร้านสร้าง จะไปเติมอีก เปลือง เราจะเป็นสายฟรี เจ็ดพัน บ่มีหยังดอกกิลด์นี่ ขอแค่ทุกคนเฮ็ดภารกิจเข้ามาแล้วก็เล่น มันก็สิได้ มันก็สิเก็บอันนี้ เก็บอันนี้ เก็บไอ้ค่า ค่าแอคทีฟนี่ ก็สิได้ของ อันนี้ชิ้นส่วนฮีโร่เพชรนี่ ห้าสิบเพชร อันนี้ก็ใบรับรอง มันก็ดี ดีสำหรับเจ้าของกับดีสำหรับกิลด์พร้อม นี่ อันนี้วัคซีนแม่มันก็ปั่นง่าย เพราะว่าอยู่นี่มันมีขาย อันนี้ก็มีอยู่ อันนี้ก็ขายอยู่แปดร้อย ข้อยว่าแนะนำซื้ออันนี้ดีกว่านี่ ตัวนี้ซื้อสะพายนี่ อันนี้ก็ได้อันเดียวหนึ่ง บ่เอาดอก มื้ออื่น มื้ออื่นก็สิอันนั้น มื้ออื่นก็สิไอ้ เพื่อได้ฮอดเวลยี่ สามสิบ ฮอดบ่วะมื้ออื่นนี่สามสิบ เวลสามสิบนี่ อยากฮอดเวลสามสิบอยู่มื้ออื่น ก่อนสิไปก็ลองกับหมู่ก่อนนะ หมื่นเจ็ด เจ้าของ เจ้าของหมื่นเจ็ด หมู่ เนี่ย หมู่หมื่นหก เอา โอ้ บ่ได้เอานั่น โอ้ บ่มีดอก ปืนใหญ่ มอดไหม้ ยิง ไป ลดไปครึ่งหลอด ได้อยู่สองอัน โอ้ อิโซโกะข้อย ตึง ตีไป มา อิโซโกะ ตีไปห้าเป้าหมาย เจ็ดพัน บ่ตาย หน้ากากหวาน ตีมา ตึง เป้าหมายตายบ่ ตาย อ๋อ อันนี้มันใส่ข้อหน้ากากหวาน ใส่ข้อหน้ากากหวาน ข้อเสียเลย คันศัตรูบ่ตายคือเจ้าของตายเองหน้ากากหวาน คันเปิดเทื่อแรกนะ ศัตรูตายก็คือได้เพิ่มมาอีกหกลูกเนาะ อื้อหือ เรียบร้อยเลย อิโซโกะข้อย ตีธรรมดาไป ข้อเสียของคอราชาทะเลลึกบ่ นั่นน่ะ มันต้องติดต้านทาน มันค่อยสิได้ลูกไฟเพิ่ม แต่ว่ามันบ่มีนี่แหล้ว ตายหนึ่ง หมัดทะเลลึก เรียบร้อย โอเคครับ คลิปนี้ก็พอแค่นี้ มื้ออื่นสิมาอัปเดตใหม่